สวัสดีครับผม EP นี้เราจะมาให้ข้าวน้องหมากันนะครับ น้องหมานี่เป็นน้องหมาจรจัดนะครับ ผมมาที่สวนนะครับ แล้วก็เห็นน่าจะถูกเอามาทิ้งนะครับ เห็น2ตัวนะครับ แต่เขาก็มีความเชื่องดีนะครับ เห็นหลายวันแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็เอาข้าวมาให้รอบหนึ่งแล้วครับ วันนี้เราก็เอาเศษข้าวมาให้เขาครับ บายบายนะครับ พอดีมาเอาน้ำใส่หญ้าให้วัวด้วยนะครับ สงสารเขา เขาไม่มีข้าวกินนะครับ เป็นหมาจรจัดนะครับ มากินข้าวเร็ว ไอ้ขาว ไอ้ขาว อันนี้จะตั้งชื่อว่าให้ว่าไอ้ขาวนะครับ ตัวนี้เจ้าแดงนะครับ เจ้าแดงกับเจ้าขาวนะครับ เนี่ยครับ จานที่เอาข้าวมาให้เขากินเมื่อเช้านะครับ มากินข้าวตรงนี้ เศษข้าวที่เรากินเหลือนะครับ เอามาให้เขานะครับ สงสารเขานะครับ เขาน่าจะเป็นหมาจรจัดที่ถูกชาวบ้านเอามาทิ้งนะครับ นี่ก็เป็นสวนเป็นไร่ของผมนะครับ ก็ถือซะว่าเจ้าหมานี่ก็มาเฝ้าให้เลย แลกกับข้าวนะครับเนาะ นะกินกินกิน มากลัวตัวนี้หรือเปล่า มากินเร็วเร็วเร็ว เอาเองทำไมไม่กินนะอ่ะกินด้วยเอา อิ่มแต่ตัวเดียว ขาวไม่ได้กิน เขาก็มีความเชื่องในระดับหนึ่งนะครับ นิสัยก็ไม่ดุร้ายนะครับ เมื่อเช้าผมมาผมก็เอาข้าวมาให้แล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เอามาให้อีกรอบหนึ่ง ได้เป็นหมาเฝ้าสวนไปเลยครับ พอดีเลี้ยงทั้งปลา เลี้ยงปลาด้วยครับ เลี้ยงปลาที่นี่เลี้ยงปลาปลูกกล้วย ปลาหายไปจำนะครับ มีเจ้าขาวกับเจ้าแดงมาอยู่เนี่ย สงสัยจะไม่มีคนกล้าเข้ามาในสวนนะครับ เฝ้าสวนให้นะเองสองตัวเนี่ย เจ้าขาวเจ้าแดง เอาข้าวหมดแล้วกินแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวตอนเย็นเอามาให้อีกรอบนึง กินไป เฝ้าสวนให้ข้าด้วยนะพวกเองสองตัว เจ้าขาวเจ้าแดง นี่ วันนี้ก็จะเลี้ยงวัวนะครับ จะปลูกหญ้าเลี้ยงวัว แต่ตอนนี้หน้าแล้งนะครับ ก็หญ้าก็หมดแล้วนะครับ ผมก็มาเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ไปในทุ่งนานะครับ ที่ปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับ เนี่ยครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เจาะบ่อนะครับ มาเห็นเราแล้วนอนเลย กินอิ่มแล้วนอนเลย เจ้าหมาน้อยสองตัว เจ้าหมาจรจัด มาอยู่ที่นี่เลยนะทั้งสองตัวเลยมาเฝ้าสวนให้ข้าเลยนะ เดี๋ยวข้าจะเอาข้าวมาให้กินทุกวันเลย กันพวกโจรมาขโมยปลาขโมยของขโมยกล้วยข้างในสวนเนี่ยครับ สวนอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ มาเอาน้ำเปิดใส่ถังให้วัวดื่มนะครับอากาศร้อนวัวเขาก็จะดื่มน้ำ หมดเนี่ยครับประมาณเราก็มาเติมให้ประมาณ2รอบครับตอนเช้ากับตอนบ่ายครับ นี่นะครับปล่อยน้ำลงไปแล้ว วัวก็มีประมาณ16ตัวนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นกล้วยนะครับ อากาศน่าจะร้อนน่าดูครับลูกวัวก็หลบไปหลบอยู่ใต้ร่มนี่ครับบางตัว เจ้าขาวกับเจ้าแดงเนี่ยได้เจ้าขาวกับเจ้าแดงมาเฝ้าสวนให้พอดีเลย ไม่รู้ใครเอามาทิ้ง อยู่นี่เลยนะพวกเองสองตัวเนี่ย จะเอาข้าวมาให้กิน เนี่ย เขาเชื่องแล้วนะครับแรกๆก็ไม่ค่อยเชื่องตอนนี้เชื่องแล้ว เอาข้าวมาให้กินสองมื้อแล้วเชื่องกับเราแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเอาข้าวมาให้กินอีก มันจะไปเอาวัคซีนมาให้ฉีดด้วย อากาศร้อนแล้ววัคซีนพิษสุนัขบ้า เจ้าแดงนะครับ เจ้าแดงเจ้าขาว น่าจะเป็นพี่น้องกัน ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับ เป็นหมาจรจัด ตัวนี้มีขอบคิ้วดำด้วย ตัวนี้ไม่มี นี่ มามามา มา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 เราจะฝึก ไปเดินสวน ไปเดินลาดตระเวนในสวน ถ้ามีโจรมาก็เห่านะ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน เขาก็จะมาหลบอยู่แถวแถว ปั๊มนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นปั๊ม โซลาร์เซลล์ครับปั๊ม submerse ที่ผมเจาะบ่อไว้นะครับเขาก็จะมานอนนะครับเนี่ยครับเขาจะมานอนที่เย็นๆนะครับ เดือนนี้ก็เดือนมีนาแล้วปีหน้าเดือนหน้าก็เมษา อากาศน่าจะร้อนน่าดู เขาชอบอากาศเย็นนะครับ หมาเขาก็ชอบอากาศเย็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เขามานอนในน้ำเลย ผมก็ต่ออย่างเงี้ยครับ ต่อออกจากปั๊มเนี่ยครับ ต่อลงไปเลยครับ เนี่ยครับ นี่จะเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมปล่อยให้วัวกิน ตอนนี้หญ้าหมดแล้ว ฝนก็ไม่ตกมาประมาณเดือน2เดือนแล้วครับ ปล่อยน้ำลงเลย วันไหนมีเวลาเราจะมาสูบน้ำใส่ครับ วันนี้มาแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยว วัวจะไม่มีอะไรกินนะครับ เจ้าแดงเจ้าขาว อ่ะ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ